ครับสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเดียอีกเช่นเคยกับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเดียก็พาเพื่อนๆนะครับทุกคนมาอยู่ที่ชะอำแล้ววันนี้นะครับเดียก็อยู่ที่โรงแรมนี่เลย Magic House Hostel นะครับซึ่งเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับทุกคนแล้วที่สำคัญคือก่อนที่เดียจะพาไปดูรีวิวข้างในห้องว่าสภาพมันจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดป่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือว่า ไอ จี นะครับทุกคนเดียอยากจะให้ดูแบบว่า รอบๆบริเวณของที่พักของเราที่นี้คือแจ่มขนาดไหนนี่จะบอกให้นี่เดียยืนอยู่ตรงนี้นะโรงแรมเราอะตรงข้าม เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ใกล้ๆกับติดชายหาดเลยนะทุกคนเนี่ยข้ามเดินข้ามถนนมาปุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบว่าชายหาดชะอำเลยทุกคนเห็นไหมก็จะมีพวกที่นงที่นั่งเนี่ยเล่นพวกเขาเรียกอะไร banana boat สปีดโบ๊ทอะไรอย่างงี้มีหมดเลยเห็นปะสามารถที่จะแบบว่า เช็คอินแล้วก็สามารถแบบข้ามมานั่งกินคงกินข้าวแล้วก็นั่งชิล รับบรรยากงบรรยากาศอย่างเงี้ยได้เลยและที่สำคัญคือด้านนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามีโรงแรมต่างๆมากมายเนาะนี่เห็นวิวปะเห็นวิวโรงแรมหรอปะนี่ทุกคนแต่จะบอกว่าไม่ได้พักข้างบนนะทุกคนปะเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันว่าด้านในจะ มีความแบบว้าวขนาดไหนสวยงามขนาดไหนปะตามเดียวมาเลย พอเข้ามาด้านในนะครับทุกคนเราก็จะแบบเจอล็อบบี้ใช่ปะที่อยู่ทางด้านซ้ายนี่ ด้านนี้ นี่ โดยบรรยากาศล็อบบี้เราก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นปะดูสะอาดสะอ้านเนาะแล้วที่สำคัญคือกว้างขวาง เออดูเป็นสไตล์แบบมินิมอลมากเออ นี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบมินิบาร์เนาะที่เราสามารถรับประทานได้ก็จะมีแบบชากาแฟอะไรเงี้ยน้ำลงน้ำร้อนคืออันนี้สามารถกินได้ตลอดเลยนะเออ นี่เห็นปะแล้วก็เป็นจุดที่สามารถแบบไว้ถ่ายลงถ่ายรูปเห็นปะเก๋เนาะ ป้ายดูดิ มุมไหนก็สามารถที่จะแบบถ่ายรูปได้หมดเลยนี่แล้วก็มุมนี้ นี่ นี่ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะ ไป ไปตามมาอย่าพูดเยอะเดี๋ยวพาไปดูห้องกันนี่ ห้องเราก็จะอยู่ด้านนี้ อยู่ชั้นหนึ่งนะทุกคน เออลืมบอกนี่รายละเอียดก็จะแบบมีล็อบบี้มี parking เนาะแล้วก็มีแบบว่าโซนที่เป็นห้องพักเนาะ A B C เนาะแล้วก็จะมีแบบว่าโซนที่แบบ relax zone แล้วก็ห้องก็จะมีประมาณแบบ sea view เนาะมา ตามมา และบริเวณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นลานจอดรถสำหรับที่พักของเราเนาะนี่ก็จะประมาณนี่ได้อยู่ประมาณสิบคันประมาณนี้เนาะตรงนี้แล้วก็ข้างๆโรงแรมก็สามารถจอดได้นะมาตามมา ส่วนวันนี้เราพักกันที่ห้อง เอ ห้า ชั้นหนึ่งเลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อุ้ยล็อก <laughs> ลืม โอ้ยลืมเดี๋ยวนะหากุญแจก่อน แจอยู่นี่ และนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้ มาก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเดียจะพารีวิวที่พักที่นี่แบบละเอียดยิบเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นคือสมมติถ้าแบบเราแบบเดินเข้ามาในประตูเนาะก็จะ เป็นประมาณนี้เนาะอันดับแรกก็จะมีแบบโต๊ะที่มันไว้ใช้สำหรับวาง สัมภาระสัมภาระอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเอออันนี้ก็ไม่ต้องไปมองมันนะ และอันนี้ก็จะแบบเป็นหน้าต่างนะทุกคนเออซึ่งวิวที่เราเห็นคือถ้าเกิดเรามองไปมุมนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเลยคือ ถ้าเป็นแบบสิ่งอำนวยความสะดวกคือมันเลิศคือจอดรถแล้วก็แบบเดินเข้าห้องได้เลยถือของอะไรแบบไม่ต้องลงไม่ต้องหนักเนาะแล้วก็นี่ครับ ที่นอนเขาก็จะแบบว่าให้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสอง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 เตียงอะชิดกันเลยนะทุกคนแต่แบบ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเตียงเดี่ยวประมาณสามฟุตครึ่งแหละพอเอามารวมกันก็จะเป็นประมาณแบบเจ็ดฟุตเออก็ลดอยู่นะคือเวลาใครกระดุกกระดิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ ไม่รบกวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่ง ถามว่าเตียงนุ่มไหม ก็ได้อยู่นะก็ไม่ถึงกับนุ่มมากเลยแต่ก็เออ ก็นอนก็สบายอยู่ โอเคแหละได้อยู่ได้อยู่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้าซึ่งเราก็แขวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาต่อมาก็จะมีทีวีนะทุกคนเออแล้วก็มีพวกแก้วนงแก้วน้ำกระดาษทิชชู่และที่สำคัญคือมีโต๊ะไว้วางของเนาะแล้วก็ใต้โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นไว้สำหรับแบบว่าแช่พวกมินิบงมินิบาร์อะไรอย่างนี้เออถัดมาตรงนี้ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่กระจกค่อนข้างที่จะแบบเออใหญ่โตอยู่นะชอบอยู่เออว่าไปแล้วก็มีปลั๊กไฟซึ่งปลั๊กไฟที่นี่ก็จะมีประมาณ หนึ่งจุด แล้วก็สองจุด สามจุดเออประมาณสามจุดแหละแต่ตรงนี้ก็คือจะเต็มเนาะ นี่ต่อมา <laughs> ขาดไม่ได้เลยไปที่ไหนเดียวต้องแบบมารีวิวห้องน้ำนะครับทุกคน เปิดมาปุ๊บข้างใน เอออยากให้เข้ามาดูใกล้ๆมา ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคเนาะในระดับหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้ดีมากหรือว่าแย่มากแต่ถามว่าเดียโอเคไหมเดียก็โอเคสำหรับราคาที่เดียจองมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่แขวนผ้าเนาะ นี่ แล้วก็มีชักโครกมีถังขยะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เห็นปะ กระจกแล้วก็อ่างล้างหน้าและที่สำคัญคือมีโซนเปียกแต่โซนเปียกที่นี่คือเขาแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะทุกคนเป็นแบบว่าโล่งๆเลยเป็นที่เดียวกันเลยเนาะแล้วก็พื้นก็สะอาดโอเค เนาะในระดับหนึ่งอาจจะแบบว่าไม่ได้เวอร์อะไรอย่างเงี้ยเออส่วนข้างในก็พื้นก็มีความแบบสะอาดเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงกับโอเคมากโดยรวมแล้วนะครับทุกคนเดียถือว่าโรงแรมแบบราคาขนาดนี้ก็อยู่ในค่อนข้างที่จะกลางๆไม่ได้ดีมากหรือว่าแย่มากสำหรับใครเนาะที่แบบมาพักที่ Cha-am ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะครับทุกคนและราคาที่เราจองไปรวมค่าเสียหายก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนอันนี้เรามาในช่วงลดราคาเนาะก็จะได้อยู่ประมาณเนี้ย อืมนอนได้สองคนนะแต่บอกไว้ก่อนว่าที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะครับทุกคนก็คือมีที่จอดรถแล้วก็มีห้องที่มันเป็นซีวิวแต่เราจองไม่ทันเราก็เลยได้จองที่นี่เนาะเออ โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปที่อื่นต่อนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเดียก็พาทุกคนมาอยู่ที่สะพานเหล็กปูชักนะครับซึ่งเป็นตลาดสดอาหารทะเล ที่ชื่อดังของ Cha-am นะครับทุกคนนี่เนาะความเป็นมาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นมายังไงคือสะพานเหล็กตรงนี้ที่เราเห็นเชื่อมจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นสะพานที่สามารถยกเปิดขึ้นมาได้เพื่อให้เรือที่เป็นเรือใหญ่ๆอ่ะสามารถแบบว่า ขับผ่านไปได้เนาะและที่สำคัญคือทำไมถึงเรียกว่าเป็นสะพานเหล็กปูชักเนาะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะทุกคนทุกคนจะเห็นแบบว่าที่เป็นเชือกห้อยลงไปในนั้นปะอันนั้นก็จะเป็นปูที่เขาอะหรือว่าพวกชาวบ้านอย่างเงี้ย จับมาเนาะแล้วก็เอามาห้อยลงไปเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันอยู่ในน้ำเวลาที่เขาแบบจะเอามาขายอะไรเงี้ยก็ยกขึ้นมาเนาะเขาเลยเรียกว่าสะพานเหล็กปูชักซึ่งตรงเนี้ยเนาะอยากให้ทุกคนดูว่าแบบเนี่ยที่เดียยืนอยู่เนี่ยคือเรือไว้สำหรับแบบว่าหาปูหาปลาหากุ้งเนาะหาอาหารทะเลทั้งหมดเลยปะเดี๋ยวเดียพาไปดูด้านในกันว่าในตลาดนะครับจะมีอะไรยังไงแบบไหนบ้างซึ่งบอกเลยว่าเดียดูรีวิวมาคือของถูกมากเว้ยทุกคนมาตามเดียมา ไหน นี่เห็นไหมทุกคนตรงนี้ก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาเนาะก็จะมีแบบกุ้งโลละสามร้อย สี่ร้อยก็ว่ากันไปตามไซส์นะทุกคนแล้วก็จะมีพวกนี้พวกที่เป็นแบบว่าขนมหงขนมแห้งเนาะนี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย ส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะเป็นอาหารสดเนาะเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดเนาะนี่เห็นปะทุกร้านก็จะมีพวกอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมหมึก วิโลละสามร้อยนะเออแต่น่ากินมากเลย อืม ซึ่งวันนี้เดียก็กะว่าเดียจะซื้อสักกี่อย่างดี
สิบอย่าง
<laughs> กินไม่หมด เอาแบบเท่าที่เราไหวก็จะมีแบบว่ามี หมึกกุ้ง แล้วก็พวกหอยอะไรอย่างเงี้ยตามที่เราชอบเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อจากที่นี่กันเนาะแล้วก็ให้เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะแบบไปกินกันที่ริมชายหาดนะครับทุกคน ปูเป็น อันนี้ปูเป็นโลเท่าไหร่อะครับ
เออปูเป็นมีหลายราคาค่ะ
เดี๋ยวนะถ้า
มีสามร้อยสามห้าสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อห้าร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้สามร้อย
โอ้โห
ก็มีสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ อันนี้ปูไข่
ถามได้หนูไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้า
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้าดูแล้วโปรโมทให้ด้วยนะ
ไปทุกคน ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็น
ปลาหมึก
ปลาหมึกเนาะ มันตายยังอะ
นี่อันนี้หมึกสดค่ะ
อันนี้หมึกอุ๊ย อันนี้หมึกอะไรอะครับ
เป็นค่ะหมึกกระดองเป็น
หมึกเป็นอุ้ยหมึกกระดองเป็นๆ อันเนี้ยกี่ตัวโลอะครับ
อันนี้โลสองค่ะ ตัวหนึ่ง
โลสอง
โลละสามร้อยแต่น้องทำให้ย่าง
โลละสามร้อย อุ้ยเล
ย่างก็ได้นึ่งิมะนาวก็ได้
ศ ได้ได้ได้พี่
สองร้อย
อุ้ยใหญ่อยู่นะ เอาไหม นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกเขาเรียกอะไรหมึกกระดองตัวใหญ่มากโล โลสองกิโล อย่าพ่นนะลูกอย่าพ่น
โอเค
ดูดิ ตัวใหญ่มากเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแบบเอาไปย่างแล้วก็เอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะทำ
เรื่องมัน
หมึกนึ่งมะนาวนะครับทุกคน
โอเคอ่ะตัด
อันนี้ปูเนื้อนะทุกคนเห็นปะ
ปูทะเล
เออปูเนื้อปูทะเลอุ้ยอันนี้หอยนางรมอุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
เป็นฟ้าฟ้า
ไซส์ใหญ่อยู่นะไม่แพ้แบบหอยสุราษฎร์เลยนะ เออนี่ก็จะมีแบบกุ้งสดเนาะทุกคนนี่ ทุกคนหอยนางรมใหญ่มากดูดิ ใหญ่มาก
อืมถ่ายทำตัวเท่าไหร่ อยากกินไหมล่ะ
หอยนางรมตัวเท่าไหร่อะครับ ตัวละร้อย
ตัวละแปดสิบบาทจ้า
เออเดี๋ยวมาจัดนะทุกคนมา ตามมาก่อน ใหญ่มากแล้วก็มีแบบแมงดงแมงดาหอยหวานเนาะคือเต็มไปหมดเลย ดูดิ เออดูดิ โลละสองร้อยห้าสิบตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้าสั่งร้อยห้าสิบเอาสามร้อยเมื่อกี้ดีกว่าเป็นด้วย
เออ เออ เนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดีย พาทุกคนเนาะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง
ไปเดี๋ยวเราจะได้อะไรมากันเดี๋ยวเราจะได้อะไรกันมาบ้างไป อันนี้เป็นปลาฉลามนะเป็นปลาฉลามที่ตายแล้วอันนี้ลูกมันปะ
ฉลามทราย
เออฉลามชาฉลามทราย เฮ้ยดูดินี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบสามร้อยนะเราจะเอาไปเผา นี่
ถามโลนึงได้เท่าไหร่ โลนึงได้ประมาณ
โลนึงได้ประมาณสิบแปด สิบแปด สิบเก้าฝานะทุกคนใหญ่มากดูดิ
อ่ะส่งให้น้องเขา
โอเคครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่เนาะก็สมมติใครซื้ออาหารทะเลที่นี่เขาก็มีบริการแบบว่าทำให้แบบเรียบร้อยเลยนะทุกคนเออ
ได้เลยครับ ตามเมนูได้เลย
อุ้ยอันนี้ถ้าเป็นปลาเผาเกลือห้าสิบ นึ่งมะนาวแปดสิบอุ้ยเลิศ โอเคครับเดี๋ยวขอดูเดินดูก่อนนะครับขอบคุณครับ ใช่อุ้ยสดมาก อันนี้ปลากระพงปะใช่ไหม อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะเลือกไม่ถูกนู่นทุกคนเห็นไหมเห็นลุงใส่เสื้อสีส้มป้าที่เขาถือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะป้าป้า ใส่เสื้อสีส้มอะที่ถือแบบว่ามีปูอยู่ข้างในอะเอออันนั้นก็จะเป็นประมาณว่าแบบเหมือนเขาขายไม่หมดอะไรเงี้ยใช่ป่ะเขาก็จะแบบว่าเอาไปหย่อนลงที่สะพานเหล็กเมื่อกี้นี้ที่ที่เดียได้แบบบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะเพื่อที่จะแบบว่าให้ปูอ่ะมันอยู่ในน้ำ น้ำเค็มเออมันก็จะแบบไม่ตายแต่ไม่เหมือนกับกรุงเทพที่แบบว่าเอาขึ้นมาปุ๊บก็คือแบบว่า น็อกน้ำแข็งแล้วก็กินได้กินได้เลยแต่ก็มันก็จะไม่สดเท่ากับที่นี่เห็นเห็นคนยืนปะ นี่คือแบบรอคิวเลยนะโอ้ยขอบคุณครับ ทุกคนอันนี้คือรอคิวแบบว่ารออาหารนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรารอให้มันครบก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกินที่หาดกันนะครับทุกคน นี่ทุกคนอาหารทะเลที่เราไปซื้อที่ตลาดสะพานเหล็กปูชักมานะทุกคนนี่ก็จะมีแบบเยอะมากประมาณนี้เลยเนาะอันนี้เนาะไล่ทีละเมนูละกันอันนี้ก็จะเป็น หมึก ย่างนะทุกคนซึ่งตัวเนี้ยอยู่ที่หนึ่งโลกับอีกสองขีดคือใหญ่มากแบบเป็นๆนะทุกคน <laughs> เออนี่เนาะมันจะสามารถทำได้สองเมนูก็คือเป็นหมึกย่างแล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น นี่หมึกนึ่งมะนาวทุกคนสามารถทำได้สองเมนูเลยอะเยอะมากแล้วใหญ่มากสด แล้วก็จะมีกุ้งเผานะครับทุกคนอันนี้เราซื้อมาแค่ครึ่งกิโลเนาะเพราะว่ามันเยอะทานไม่หมดแล้วก็จะเป็น นี่เลยหอยเชลล์
โอตาเตะ
อบ หอยเชลล์อบตะเตไม่ใช่หอยเชลล์ไอ้นี่มันจะเหมือนอบเนยก็ไม่ใช่อบเนยมันเป็นเหมือนสมุนไพรอะไรปะ
บอกเผาแต่เขาใส่เครื่องมาให้
เออเผาแล้วก็ใส่เครื่องให้มันแบบหอมๆเนาะแล้วก็จะเป็นนี่ หอยนางรมทรงเครื่องทุกคนคือแบบใหญ่มากเลยมาไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะกินให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะสดขนาดไหนเวลาที่แบบเรามาเที่ยวทะเลเนาะทุกคนกับบรรยากาศที่แบบว่านั่งกินไปแล้วก็นั่งรับ ลมแบบชายหาดลมทะเลอะไรเงี้ยดูดิดูวิวดิ หลักล้านมากทุกคน มาเดี๋ยวกินให้ดูก่อน อันดับแรกนะครับ ขอกินแบบว่าหมึกก่อนทุกคน ขออนุญาตใช้มือ นี่ดูดิ หมึกแบบไม่ใช่สดนะทุกคน เป็นๆ เออ นี่ ขอกินแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อ่ะ อืม หวานมาก แล้วมันมีความแบบกรอบอะกัดแล้วมันกรอบกรอบอะคือมันสดสดเป็นๆอะทุกคน อร่อยมากเลยอะหอมด้วย มาต่อมามาจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มก็แบบจิ้มแบบนี้เลย ลูกทุ่งลูกทุ่ง จิ้มแบบฉ่ำๆเลย อืม อร่อยมาก ฟินอ่ะ มีความแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บกินกับปลาหมึกที่มันแบบสดๆอ่ะมันกรอบมันหวานมันเข้ากันมาก ดีมากทุกคน มา
หอยนางรม
ต่อมาขอกิน หมึกอันนี้ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นหมึกนึ่งมะนาวนะทุกคนเนี่ย
น่าจะเหนียวว่าจิ้มไม่เข้า
ดูดิอู้ ชิ้นใหญ่มาก เปลี่ยนชิ้นก่อนแป๊บหนึ่ง มันชิ้นใหญ่มากกินไม่ได้เว้ยนี่เอาชิ้นประมาณนี้ก็ยังใหญ่อยู่ นี่ ฉ่ำๆเว้ยทุกคนอ่า ดูเนื้อดิคือเด้งตึ้งตึ้งตึ้ง นะ อืม ปลาหมึกกรอบหวานอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มที่ราดลงไปอย่างนี้เนาะมีแบบผักอย่างเงี้ยหอม อร่อยมากเลย ดี เนาะ ต่อมา หอยนางรม นี่ ไซส์ก็แบบไม่ใหญ่ไม่เล็กนะกลางๆนะทุกคนก็ทำการ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป นี่นี่นะ โอ้ my god อืม แล้วก็ตักพริกเผา สุดท้ายก็คือใส่หอมเจียว คือจะบอกว่าเครื่องเขาครบเลยนะทุกอย่างเลยนี่มียอดกระถินด้วยนี่นะ อืม หอยสดมาก ดูดิ กินกับกระถิน อืมเข้ากันดีมากทุกคน อร่อยสด มาต่อมา หอยเชลล์อบน่าจะสมุนไพรอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ต้องราดน้ำจิ้มไหม อ่าน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ เนี่ย โอ้ยฉ่ำมากดูดิดูตัวดิ
รูดเข้าทางปาก
คือใหญ่มากเลยอะ
สดเลย
ดูดิดูดิดูดิ ดูนะ อืม เขาย่างเนยหอมเนยมาก แล้วก็มีพวกแบบ กระเทียมอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ ไม่ผิดหวังเลย อร่อย อร่อยมาก มา และอย่างสุดท้ายของเมนูนี้ก็คือกุ้งจุ้งนี่อยากให้ดูตัว เห็นปะ ใหญ่นะ อันนี้ไซส์นี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ
สามร้อย
สามร้อย
ถ้ากรุงเทพก็ไม่ได้
เออ ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะแบบไม่ใช่ราคาเนี้ย เออ นี่ โอ้ยฟินน่ะ ใครที่แบบว่าชอบกินอาหารซีฟู้ดนะ ถ้าเกิดใครแวะมาเที่ยวแบบชะอำก็อยากจะให้ลองมาซื้ออาหารทะเลจากที่นี่เลยเนาะ คือสามารถทำได้เลยหรือว่าซื้อแบบว่าเอากลับไปเนาะ ห่อลังโฟมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะมันสดจริงๆ ไม่สดอะเป็นเลยอะ เออ นี่ ว้าว นี่ ชิมเลยทุกคนนี้ อ่า อืม กุ้งคือดีมาก กรอบสดหวาน บรรยายไม่ถูกอ่ะ คือมันฟินไว้ทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ทั้งหมดนี้เนาะ เราก็จ่ายไปในราคาพันกว่าบาทเนาะ อืม เพราะว่ามันจะรวมค่าแบบค่าทำด้วย ค่าทำก็จะเมนูละยี่สิบถึงสามสิบ สี่สิบ ก็ว่ากันไป ประมาณนี้แหละ ก็จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท เพราะว่าอีแค่ปลาหมึกตัวเนี้ยหนึ่งตัวก็ สามร้อยห้าสิบ ยังไม่รวมค่าทำนะทุกคน แล้วก็กุ้งร้อยห้าสิบ เพราะว่าเราซื้อครึ่งโล อ่า ส่วนหอยเชลล์ก็สองร้อยยี่สิบ แล้วก็จะมีหอยนางรม หอยนางรมอีกร้อยห้าสิบเนาะ เบ็ดเสร็จก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะทุกคน เออ ประมาณนี้นะครับทุกคน ป่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงเดียขอตัว กินก่อนนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็ขอปิดคลิป เท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปเที่ยวกินอาหารซีฟู้ดที่ สะพานเหล็กปูชก ปูชักคือเอง <laughs> ที่ชะอำนะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย